คราวนี้จัดไปสี่ตัว สี่ตัวนี้โลกว่า เกือบสองโลแล้ว นี่ตัวนี้ใหญ่ขึ้นแล้ว สี่ตัว ไม่ได้เห็นตอนเป่าอ่ะ อ๋อพอดี เห็นปลามันลอยก็เลยเดินเข้าสวน ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เอาไป ไปถ่ายก็เลย เป่ามาแล้วก็เอามาโชว์หน่อย สี่ตัวอ้วนๆตัวละครึ่งโล ตัวนึง ตัวละ เกือบครึ่งโลประมาณสี่ขีดตัวนึง ก็ มีครึ่งโลตวงสี่ขีดตวง ข้างนั้นก็ตัวสามขีด ก็โลกว่าๆสี่ตัว ย่างเกลือ แหลม ตำพริกได้เลย ถอดแมสหน่อยดีกว่า